ครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับวันนี้นะครับผมก็มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคัน ก็จะได้เป็น Revo สี่ประตูยกสูงรอๆคันนี้เลยนะ ก็ได้เป็นสีเทาเข้มด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับ มาในรุ่น สองจุดสี่ E Plus นะครับผมแล้วก็มาในราคาสุดพิเศษครับ เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็คุณลูกค้าจะได้รถสวยๆเดิมๆ ไปเลยหนึ่งคันอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยครับ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลย ส่วนมากเนี่ยก็คือจะมีแต่เป็นรีโวตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหน้าหมูป่าเป็นหน้าตัวใหม่นะครับ แต่ว่าหน้าเนี้ย หน้าล็อกโคนะครับ ที่หลายๆท่านกำลังตามหาอยู่อ่ามีเข้ามาแล้วครับ ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ข้างในก็คือจะเป็นสีดำเมทัลลิกอ่าแล้วก็ชุดไฟตาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็มีระบบไฟ daylight ด้านบนนะครับ เต็มโคมแบบนี้ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีเป็นเพจรอบๆแบบนี้นะครับ ผมเป็นงานโครเมียมนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันก่อนเลย มาครับอ่านี่ครับผม ไม้วิเศษจากอาจารย์ชิฟู มาครับมาครับ อ่าขออนุญาตไว้รูด้านนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ความสูงไม่ถึงอ่ะก็เครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ฝั่งนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็ให้ดูซอกนี้ก่อน ซอกนี้นะครับท่อเดิมๆนะท่อคงท่อเคสอะไรพวกนี้นะครับผมอยู่เหมือนเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงก็ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับผมอ่านี่ครับโลโก้ โตต้าปั๊มตามมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้ครับอ่ะมาที่คันหน้าคันหน้าด้านขวาตัว R อยู่ครบนะครับคันหน้าด้านซ้ายตัว L อยู่ครบนี่ ก็ แผ่นเพจรุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้อยู่นะครับผมนี่ครับปีสิบเก้า แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ข้างเครื่อง ก็ระบบ อี จี อาร์ อะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบนะครับ นี่รอย mark อะไรอยู่ครบทุกจุดนะครับผมก็ ฝากระโปรงด้านนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับในส่วนเรื่องของทางอะไรนะเครื่องยนต์อ่าเกียร์กล้อง ที ยู เฟืองท้ายนะครับ ระบบแอร์ไฟแบตเตอรี่ ช่วงล่างชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับ เรามีรับประกันให้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะมาต่อกันที่ ด้านข้างนะครับผมอ่ะนิดนึงนะครับผมตรงนี้เขาก็มีเก็บ detail มานะ ก็คือครอบแผ่นเพจโครเมียมนะครับผมที่ตรงไฟตาด้านหน้านะครับ มันก็จะทำให้ดูรถ มันมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านข้างตรงนี้ครับผมล้อแม็กนะจะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์ขอบสิบเจ็ดนะครับ ส่วนยาง ปียี่สิบสี่ สี่เส้นนี่ครับ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผมช่วงลงช่วงล่างนะครับดูแลให้แล้วเป็นอย่างดี โอเคครับผมด้านข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นงานโครเมียมนะครับโลโก้โครเมียมบันไดข้างคิ้วกันศาสตร์นะครับผมติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับมือเปิดก็จะเป็นงานโครเมียมรอบคันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องที่ครอบมือเปิดนะครับตัวกันรอยแบบนี้แท้โตต้านะครับผมติดตั้งให้ทั้งสี่ชิ้นงานด้วยกันนะครับ อ่าขาดไม่ได้เลยเรื่องของโครงสร้างนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็เดี๋ยวออปชั่นข้างในเนี่ยอธิบายให้ดูอีกทีนึง นะครับนี่เม็ดอาร์คกลมๆทุกเม็ดนะครับผม อ่าไปกันต่อครับ อ่าสักครู่หนึ่ง โอเคครับผมแล้วก็เนี่ยตามขอบตามซอกประตูแล้วพวกนี้นะครับคุณลูกค้าดูได้หมดเลยนะ อ่ารถก็คือไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับ รับประกันโครงสร้างอย่างดีเยี่ยมอ่าแล้วก็ซอกด้านนี้ โอเค ผ่านนะครับ ไปดูในประตูถัดไปกันต่อนะครับผม ก็ในส่วนเรื่องเรื่องเบาะนะครับก็คือเนี่ยใหม่ๆเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะก็คือไม่มีรอยย่นรอยแตกขาดกินว่อนอะไรเลยแล้วก็เขามีตรงนี้มาให้ด้วย นี่ครับ ที่ วางแขนแล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วย นะครับ แล้วก็รุ่นนี้รุ่นนี้ก็คือเบาะ นี่ครับ เดี๋ยวพาเบาะให้ดูเลยสักครู่หนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือมามาคล้องห่วงตัวนี้นะครับทุกท่าน ก็คือก็ทำทำที่คล้องมาตัวนี้คล้องได้เลยนะ นี่ครับอ่ะพอดีผมเอาข้าวผิดฝั่ง นี่ครับอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อ่าเนี่ยมันก็จะติดติดกระดุมแบบเนี้ยนะอ่าโอเคครับอ่านี่ครับก็มันก็จะเปิด ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับผมส่วนบล็อกแม่แรงอ่ะมันจะอยู่ทางทางด้านแถบแถบขวา นะครับผม ก็ทั้งสองข้างอ่ะมันจะพับแบบนี้ได้เหมือนกันเลยนะครับผม แล้วตอนเวลาเราเก็บนะครับก็เชือกตรงนี้นะครับผมก็เอาไว้ข้างนอกนะครับเพราะบางทีถ้าว่าเราไปเหน็บไว้ข้างในเลยอ่ะตอนที่เราจะมาดึงใช้งานอ่ะมันดึงออกมายากนะครับก็เอาไว้ข้างนอกแบบนี้อ่าโครงสร้างครับด้านนี้ นี่ เป็นไงครับ สวยนะ
เหมือนเดิม
อ่าสวยๆเดิมๆเลย นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้านะครับผมอยู่ไกลๆนะครับอันนี้ก็คือไม่ต้องห่วงเลย เราพาดูแบบว่าทุกซอกทุกมุมนะครับ ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของทางเรื่องการจัดไฟแนนซ์อะไรพวกนี้นะครับ คุณลูกค้าอยู่ไกลๆก็ไม่ต้องห่วงเลย เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ ส่งไปเซ็นถึงที่โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลย ฟรีนะครับ มาดูด้านหลังกันนิดสักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูข้างในกัน นี่ครับ ด้านท้าย ด้านท้ายนี่กันชนท้ายเบิกอันใหม่มาให้เลยนะนะครับ แล้วก็มีเก็บ detail เหมือนกัน นี่ครอบงานโครเมียมมานะครับ โดยรอบทั้งสองข้างนะครับ มีกล้องถอยหลัง แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว E Plus นะครับ จะเป็น E ธรรมดาหรือเป็น E Plus นะครับ เขาก็จะเป็นโลโก้ตัว E เหมือนกัน อ่า เพียงแต่ว่าถ้าเป็น E Plus เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของชุดไฟหน้า แล้วก็พวกจอเครื่องเล่นขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีเป็นกล้องถอยเพิ่มมานะครับ แต่บางทีถ้าเป็นตัว E ธรรมดาไปแปลงไฟตา เราก็ต้องมาดูกันที่ออปชันข้างในนะครับ ลูกกระบะแม็กเลเนอร์เดิมจากศูนย์นะครับ ก็อาจจะมีร่องรอยบ้างตามอายุการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ช่วงล่างครับ ก่อนที่จะดูช่วงล่างอ่ะให้ดูตรงนี้ก่อน
ไหนอ่ะ
อ่า นี่นี่นี่
อ๋อ
นี่ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ มั่นใจได้เลยว่ารถเนี่ยไม่มีกระแทกด้านท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหน้าชนท้ายนะครับ ชนหนักชนเบาก็ไม่มี อ่า <laughs> อ่ะ โอเคครับ
โอเคครับ
อ่ะ ให้ดูให้ดูไหม
ได้ได้
อ่ะ เมื่อกี้ลืม <laughs> อ่า นี่ครับ ให้ดูท่อ ท่อเดิมๆนะ โอเค ล้อยางอะไรมีให้นะ อ่า โอเคครับ
ถึงแล้วครับ
อ่า โอเค <laughs> โอเคครับ พอดีเมื่อกี้นี้ ไม่มีอะไร <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้ทางน้องโอมเนี่ยขึ้นด้านนี้เลยนะครับผม ให้ขึ้นให้ขึ้นบันไดนะ เราจะดูหลังคานะครับ อ่า นี่ครับ หลังคาด้านบน <laughs> นี่ครับผม ก็ร่องรางน้ำนะครับ อยู่ครบปกตินะ ก็ขัดล้างให้แล้วนะครับผม
เดี๋ยวขันล้างอีกรอบนึง
ใช่ครับ เดี๋ยวมันต้องมีการขัดล้างเคลือบเงาหลังคาให้ด้วยนะ อีกรอบหนึ่งนะครับ พร้อมกับรอบๆตัวรถเหมือนกันนะครับผม ตกลงว่าโอเคนะ ก็สีหลังคาก็คือไม่เคยซ่อมอะ สีก็ไม่ได้ซีดไม่ได้อะไรนะครับ มั่นใจได้เลยว่ารถจอดอยู่เฉยๆ ไม่เคยมีอะไรตกลงมาใส่หลังคาแน่นอนนะครับ <laughs> ประมาณนี้
ได้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาได้เลยครับ อ๋อ แล้วก็อย่างหนึ่งไหนๆก็มาแล้ว ข้างหลังนี่คือมีห่วงห่วงคล้องนะครับผม สองข้างนะครับ เหมือนกันนะ
เป็นห่วง
ใช่เป็นห่วง
รับได้สี่กิโล
<laughs> ใช่ครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวรีวิวให้เสร็จเลย นี่ด้านนี้ก็เหมือนกันจะยกแบบนี้นะ อ่ายกแบบนี้ ดึงใช้งานง่าย ๆนะครับ เวลาเก็บถ้าเราไปใส่อย่างนี้เลยอ่ะบางทีตอนออกมันออกยากนะครับ อ่าตอนปล่อยก็ปล่อยลงไปได้เลย แบบนี้ครับ แล้วก็นี้ก็ไว้ด้านล่าง หรือว่าจะเอา ผ้ายางปูพื้นก็คือทับมันอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ มาครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางด้าน เล็กมงเล็กไมค์กันนะครับ อ่า มาแล้วครับ อ่า ก็เลขไมล์อยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนกิโลนะครับ ทุกท่าน เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนกิโลเท่านั้นนะครับ นี่ อ่า ดับไปแล้ว นี่นะครับ ก็ตรงนี้ ฟัง multifunction ด้านนี้ อ่า ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของจอเรือนไมล์นะครับ จอแสดงผลแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ในส่วนของด้านนี้ ก็จะเกี่ยวกับจอเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นมีอะไรบ้าง อ่า มีวิทยุนะครับ อ่าสักครู่หนึ่งนะ อ่า นี่ครับ มีระบบเสียงก็คือพวกวิทยุ เอ่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม พวกเนี้ยนะครับผมใส่แผ่น ซี ดี นะครับผมเชื่อมต่อมือทงมือถืออะไรได้เลยนะครับ นี่ครับโหมดต่างๆ เป็นจอทัชสกรีนนะ เสียบ ยู เอส บี ได้อะไรได้ตามปกตินะครับผมส่วนอันนี้ก็คือตัวปุ่มเพิ่มเสียง นะครับ ตัวปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปุ่มเปลี่ยนคลื่นวิทยุ หรือว่าเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนโหมด นะครับผม นี่มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ นะครับผมอันนี้ก็แบบ ตัวรับสายวางสายทั่วไปนะครับผม ระบบแอร์นะครับผมปรับ manual แบบนี้นะครับ ปรับได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มไล่ฝ้ากระจกหลัง นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดเลือกเกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ช่องชาร์จไฟ อ่า มีให้สองช่อง เกียร์ธรรมดา หก speed นะครับ เกียร์ถอย มันจะไปฝากอยู่ข้างเกียร์หนึ่งดันข้ามล็อกไป แล้วก็ขึ้นแบบนี้ กล้องถอยก็จะติดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่อง detail หัวเกียร์นะ ก็จะมีเก็บงานโครเมียมรอบๆมานิดหน่อยนะครับผม แล้วก็มีเป็นระบบ Eco Mode Power Mode นะครับ มีให้เรียบร้อย แล้วก็ตามคอนโซลด้านหน้าพวกเนี้ยนะครับ ทุกท่านก็คือมันจะเป็นสีแบบ อะไรนะ สีออกเทาๆ อ่า เทาๆ บอลๆหน่อยนะครับ ที่ได้ดีไซน์เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องร่องรอยนะครับ ก็จะมีมีตำหนิตรงนี้หน่อยหนึ่งอ่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ นะครับ นิดเดียว ที่เหลือก็สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ได้มีร่องรอยอะไรเพิ่มเติม เกะด้านบนมี ปรับ ให้แอร์มันเข้ามาได้นะ อ่า แล้วก็เกะด้านล่าง เกะด้านล่างก็มีสมุดคู่มือ แต่ถ้ารถที่ว่าไม่ไม่ได้มีสมุดคู่มืออะไรเงี้ย เออคุณลูกค้าก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่ามันแค่บอกเกี่ยวกับพวกการใช้งานในฟังก์ชันต่างๆ นะครับผม แล้วก็พวก book service พวกอะไรสมัยเนี้ยก็คือเขาจะ เอาเลขตัวถังแล้วก็ไป บันทึกข้อมูลไว้ที่ศูนย์อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็หายห่วงนะครับ เกียร์ตรงกลางตรงนี้นะครับผมอ่ะด้านบน มีกระจกสองหน้าฝั่งนี้นะครับผมไฟส่องแผนที่นะครับแล้วก็คันนี้รอยเจิม
ไม่มี
อ่ะรอยเจิมไม่มีมันเลยนะ
อ่ามีตำหนิตรงนี้นิดหน่อย
ก็ ตรงไหนเอ่ย
นี่ จากการใช้งาน
อ๋อ อ่าเนี่ยแหละครับผมอ่ะก็มีตรงนี้น้อยหนึ่งนะครับผมแค่นิดเดียวนะครับขอท่านที่ รับได้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ได้สัก เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมก็คือมีตำหนิตรงด้านหลังนิดเดียวนะครับ โอเคโดยรวมผ่านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลงมาดูด้านนี้กันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวได้ สรุปกันนะครับ <laughs> ลงได้หรือเปล่าเอ่ยอ่ะได้นะครับ
ได้
อ่ะเดี๋ยวแวะดูแชสซีด้านนี้เลยนะครับผม นี่ครับ
อ่านี่
ถ้าว่าพอมันเป็นตัวสูงอ่ะเอ่อรถไม่ได้โหลดอ่ะมันก็จะมองเลขตัวถังอ่ะชัดเจนนะครับแต่บางทีแบบรถตัวเตี้ยแล้วก็รถโหลดรถอะไรเงี้ยบางทีมันมองไม่ชัดเจน นะครับผมอันนี้ครับช่วงลงช่วงล่างอะไรเดิมทั้งหมดเลยนะ อ่าโอเคครับ นี่ครับด้านบน
ขาดไปไม่ได้เลย
อ่า เดี๋ยวเราแกะไว้เลย <laughs> นะครับเดี๋ยวแกะไว้เลย
เออ
โอเคครับมาเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ นี่ครับก็คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวหลบนิดนึงอ่านี่ครับผม ดูอะไรก่อนดูโครงสร้างก่อนนะครับ
เจอโครงสร้างแล้วนะ ดูไม่ถูกเลยครับพี่
<laughs> อ่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องกุญแจนะครับก็จะได้เป็นดอกรีโมทมาหนึ่งดอกแบบนี้นะครับรหัสกุญแจมีครบแล้วก็เป็นชุดกระจกไฟฟ้านะครับ อ่าคันนี้ก็แบบเนี้ยเบาะเบอร์อะไรสวยงามทุกลูกนะ ก็ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับจะมารับชมรถตัวจริงนะครับสามารถเดินทางมารับชมได้ทุกวันนะครับผมของเราก็คืออยู่ เขตจังหวัดนครปฐมนะครับอยู่อำเภอเมืองก็อยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับ ราคาสุดพิเศษครับผม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยซื้อเงินสดนะครับผมเราไม่บวกแวตเพิ่มซื้อเงินผ่อนก็ฟรีดูค่าดำเนินการหรือว่าต้องการส่วนลดเพิ่มเติมหรือต้องการโปรโมชั่นของแถมอะไรเพิ่มเติมนะครับแจ้งเข้ามาได้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ทุกทุกช่องทางของ KRsmartCar นะครับผมแล้วก็ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับและในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ